เอา <laughs> แค่สาธิตก็ยังสาธิตไม่ได้อีกแล้ว โอ้ย
อันนี้มันแหลมค่ะ อันนี้มันแหลม เมื่อวานยังเจ็บอยู่นะคะ
ยังเจ็บอยู่นะ
เจ็บ
เออ มาอย่างนี้แหละ หยุดก่อน เดี๋ยวข้อยจะบอกฟังก่อน พอยายหน่อยไปถึงตรงนี้ ผมหัวเราะรอเลยนะเมื่อวาน ผมคิดอยู่ในใจว่า เสร็จแน่ๆ ยายหน่อยเสร็จ โดนกับดักแน่ๆ ยายหน่อยมาชนตรงนี้แหละครับนี่ ชนตรงนี้ล้มอย่างนี้เลยเมื่อ สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ กับพ่อแม่พี่ที่เคารพรักทุกท่านทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพลายทองคำนะครับผม ก็วันนี้ก็ยังอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลช้างโขลงบ้านน้องหมูดาวเหมือนเดิมนะครับผม อยู่โรงเรียนก็ปิดแล้ว กำลังจะกลับบ้านน้องดาว เพื่อนกลับบ้านหมดแล้ว ไปแล้วเด้อดาวเด้อ ฝั่งนี้เป็นพี่เดือนกับแม่แป้งครับ ดูแม่แป้ง ปัญญาแม่แป้งจักมันได้ยัย แป้งกลับบ้านแล้วเด้อ คิดถึงพี่ทองไหม เดี๋ยววันหลังจะพาพี่ทองมาเยี่ยมนะครับ คิดถึงพี่ทองไหมครับ เมื่อวันก่อนที่เรามาไม่ได้พาพี่ทองมา ได้ยินเสียงผมร้องแอ๊ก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  เหมือนรู้ว่ามาแล้วทำไมไม่พาพี่ทองมาหาด้วย คิดถึงพี่ทองนะครับผม ร้องน่าสงสาร น่ารักมากเลย อ้อนเหมือนว่าอยากให้พี่ทองมาด้วยอย่างนี้นะครับผม ดู เรามาก็จะเดินตามเห็นไหมครับ ไปหาพี่ทองด้วยบ่ แป้ง อยากไปหาพี่ทองใช่ไหม เดี๋ยววันหลังจะพาพี่ทองมาเยี่ยมนะครับ ใจเย็นๆ ครับผม เดี๋ยวไปบ้านก่อนเด้อ ไปเอาพี่ทองเข้าบ้านก่อนนะ บ๊ายบายแล้วน้องแป้งครับ ออกจากบ้านนะครับ ดูยายหน่อย <laughs> เฮ็ดหยังยายหน่อย เข็นหยัง
เข็นผู้จัดการ
เข็นผู้จัดการลงขึ้น
ผู้จัดการเมื่อย
ขึ้นรถกลับบ้านนะครับผม หลังจากแบ่งหญ้า แบ่งกล้วย แบ่งอ้อยเสร็จ จะกลับบ้านแล้ว ดูยาย เข็นเอาผู้จัดการเรากลับบ้านสบายมากเลยเจ้าหลงครับดู โอ้
ผู้จัดการเมื่อยค่ะ เบิ่งที่ละแต่ขนาดไปขึ้นรถไฟยังแฮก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 อยู่
สบายเจ้าหลงครับ ยายหน่อยเป็นผู้รับภารกิจนี้นะครับผมดู ไปแล้วตะคือบ่เอารถปิกอัพมาใส่เยอะ มันได้น้อยนะครับ ก็เลยเอาแค่รถใส่มาใส่เอา เข็นมาใส่เอา
เอาขึ้นวะ
บอกว่าขึ้นนอกไปเลย ค่ำแล้ว
มืดแล้ว
ฝนก็ทำท่าเหมือนจะตกแล้วนะครับ โอ้ สบายเจ้าหลงเลยครับ เกิดมาชาตินี้เป็นเจ้าหลง บอกสบาย
เป็นไหม
สบายไปทั้งชาติเลยหลงบอก
เป็นเหมือนหลงไหม ไม่ต้องทำอะไร ได้กินข้าวกับไก่ย่าง
ดู ดู
อะไรหนู มัดตัวเบ้อเร่อเลย
ดู ดูภาพนี้ครับ สบายเจ้าหลง ยายหน่อยเป็นลูกน้องผู้จัดการก็ต้องนอนให้กิน <laughs> สุดยอดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ พี่ทองของเราก็อยู่ที่ป่าอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปจากนี้เราก็จะไปเอาพี่ทองเข้าบ้านนะครับผม ว่าพี่ทองเป็นยังไงบ้างอาการแต่ละวันนะครับผม รอติดตามกันอีกทีครับผม เจ้าถือตัวมุม
ดูนะคะ ดู ดูเจ้าหลงค่ะ <laughs> สบายค่ะ สบาย ดู คอกแคก คอกแคก คอกแคกอยู่ ดูนะ บัง ลุงบอกว่าชอบค่ะ ชอบ ดู นิ่งเลย สบายมากค่ะ สบายมาก ดู เนี่ย แต่ละขี่จะเป็นยังไง สบายมาก วันหลังให้ลุงขี่เด้อว่า มีอีกไหมแบบนี้
นี่หลงชอบ ครบเลย
วันหลังไม่ต้องให้หลงวิ่งตามได้ หลงเหนื่อย สบายใจจัง โอ้ย ค่อยๆ หน่อยเย้ เนาะ กำคอไว้เลย อู้ นู่น ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว
ถึงบ้านแล้วนะครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาพี่ทองเข้าบ้านครับ ตอนนี้เราก็จะไปเอาพี่ทองเข้าบ้านนะครับผม ช่วงนี้อยู่ในป่าตลอดครับ เพราะว่าเราไปโรงเรียนกัน ไปอยู่ที่ป่าแบบจะได้สงบจิตสงบใจ ทำสมาธิหน่อยนะครับ อู้ ยายหน่อยถือเหมือนหนักแข้งแท้ยายหน่อย
เอาก็หนักจริงๆ อะเนาะ
ฮะ หนักอย่าง
หนักหญ้าค่ะ หนักหญ้า
หญ้าสามมัดเลยนะหนัก
เอา ลองไหมล่ะ
เคยลอง เคยลองแล้ว
เนาะ ตัวเองเดินตัวเปล่าๆ บอกว่าหนักไหม
ว้า เดินตัวเปล่าใส่เห็นบ่นี่ เดี๋ยวๆ ยายหน่อย ไปถามยังจักหน่อยก่อน
เอา
จำได้มื้อนี้ มองนี่ มองเมื่อวานนี่ เจ้าไปเป็นหยัง เจ้าคือหัวเสียงดังแท้ ก็ถามเจ้านี่ มันเป็นจังได๋ เจ้าไปสาธิตให้เบิ่งได้บ่
เอา
ไป
วันนี้
วางยาไว้ก่อน
ไม่ วันนี้ให้พ่อควาญไป
บ่ วางยาไว้ก่อน ข้อยสิพาให้เจ้าไปสาธิตที่ข้อยหัวจนล้มกลิ้งเลยนะ ไปไป
ไม่ วาง วันนี้เปลี่ยน
บ่ ไป ข้อยสิเบิ่งตอนเจ้าไปจะเป็นจังได๋ เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูที่ผมหัวเราะนะครับ พ่อแม่ FC ว่า
มาเปลี่ยนทาง
หัวเราะอะไร ไปอย่างนี้แหละครับนี่
เดินไปอย่างนี้
อ่ะ
เดิน
ยายหน่อยเดินไปอย่างนี้นะครับผม ถอย ถือกล้องถอย ผมคลานอยู่ตรงนี้นะครับผม ยายหน่อยก็ถอยถอยไป ผมหัวเราะรอตั้งแต่ยังไม่ถึงแล้วนะครับผม เอา ดู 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 เอา แค่สาธิตก็ยังสาธิตไม่ได้อีกแล้ว โอ้ย
อันนี้มันแหลมค่ะ อันนี้มันแหลม เมื่อวานยังเจ็บอยู่นะคะ
ยังเจ็บอยู่นะ
เจ็บ
เออ มาอย่างนี้แหละ หยุดก่อน เดี๋ยวข้อยจะบอกให้ฟังก่อน พอยายหน่อยไปถึงตรงนี้ ผมหัวเราะรอเลยนะเมื่อวาน ผมคิดอยู่ในใจว่าเสร็จแน่ๆ ยายหน่อยเสร็จ โดนกับดักแน่ๆ ยายหน่อยมาชนตรงนี้แหละครับนี่ ชนตรงนี้ล้มอย่างนี้เลยเมื่อวาน ถือกล้อง เอา อันนี้เอามันจริงเลยเมื่อวาน ทำมันจริงเลย
โอ้ อันนี้
ทำอย่างนี้แหละเมื่อวานครับ ผมหัวเราะจนเมื่อวานเนี่ย ตรงนี้แหละ เพราะว่าผมไม่มีกล้องถ่ายให้พ่อแม่ FC ดู
นี่นะคะ ตรงนี้ไม่โดนตรงนี้ค่ะ เมื่อวานเนี่ยดู
ผมหัวเราะกลิ้งเลยเมื่อวานนะ ที่ผมหัวเราะ พ่อแม่ FC บอกว่าหัวเราะอะไรนักหนา หัวเราะไอ้ตรงนี้แหละครับ ยายหน่อยถอยไปชนตรงนี้แหละครับ
เอาไปตรงนี้เลย
อ้าว ไปทำไมทางนู้นอีก
เอาก็ไปตรงนี้อยู่ไปไหน
เอาไปทางไหนก็ไป ผมก็เลยหัวเราะขำกลิ้งเลยนะครับ โอ้ มาแสดงให้ดูวันนี้ยังเป็นเหมือนเดิมอีกยายหน่อย ตีบทแตกจริงๆ เลย โอ้
เจ็บขายังไม่หายเลยนะ
ฮะ เจ็บขาอีก โอ้ย แค่นิดเดียวเองทำเป็นเจ็บ
ก็บอกให้ลงทำไมไม่ลง
มันลงได้ยังไง มันไม่ใช่คนนี่เนาะ ดูอะไรอยู่
ดูมดแดง
ดูทำไมมดแดง
ไปต้มใส่ปลา
โอ้ย เศร้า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  ต้มมืดมืออยู่
พอจะมีไข่ไหม
อ้าว เขาเปลี่ยนทางมา พี่ทองจะจำได้ไหม ออกไปจากป่านี่เจอพี่ทองไล่ทำไงนี่
ดูหันหน้ามาหาแล้ว
ไหนไหนไหน มีการยังไงบ้างพี่ทอง ทองครับ เดินอยู่หน่อย
เหมือนเดิม
ทองบอกยังอยู่เหมือนเดิม ตกมันเหมือนเดิมนะครับผม
ถอยละถอย ถอยวะ
ไป บุก โอ้ย หน่อยไม่รู้พาผมเดินลัดอะไรมา มีแต่ป่า มีแต่ดง
ถอยอีก
โอ้ย ทองถอยเลย ถอยลูกถอย
ถอย
ถอยไป ถอยไป ถอย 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 ได้กลับบ้านแล้ว
ถอย
โอ้ ดูน้ำมันครับ ที่ขมับไม่ค่อยไหลสักเท่าไหร่นะครับ แต่บิกาจูเปียกขาเปียกอะไรไปหมดเลยดู
วันนี้เปียกแรง เมื่อวานมาเอาแห้งเนาะ เมื่อวานตอนมา เอาเข้าบ้านตอนเย็นแห้ง ไม่ วันนี้หญ้าแห้ง
ไม่รู้ไปกวาดมาจากตรงไหนดอกนี่
มาทุกวันสะอาดสะอ้านดีเถอะ
โอ้ย มาทำหาความสะอาดให้ทุกวันตัวนี้ หาอะไรยายหน่อย
ดูน้ำมันอะไรออกแรง
มีแต่น้ำมันนะครับที่เปียกพื้นอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นน้ำอะไรครับ น้ำมันที่พี่ทองยืนทั้งวันแล้วก็ไหลหยดติ้งติ้งติ้งออกมานะครับผม ก็จะเปียกประมาณนี้นะครับ
เพราะว่าฝั่งนู้นจะไม่ค่อยยืนใช่ไหม
ครับ อ่ะ ไปยายหน่อยเข้าบ้าน ค่ำแล้ว เดี๋ยวเอาพี่ทองเข้าบ้านก่อนนะครับ
โอ้ ต้องกระหมับไหลไม่
เก็บ
ถึงเท่าทุกวันเลยนะคะ แต่ดูขาค่ะ เปียกหมดเลย
เก็บเอา เก็บเร็ว เอามา เย้
เอาทุกวันทำไมหอบไม่ให้เรี่ยราด วันนี้ทำไมหกเรี่ยราดอย่างนี้ ฮะ
เก็บทองเก็บ
เก็บยังไงยังไอ้นี่อยู่ เก็บลูกเก็บ เดี๋ยวฝนจะตก นู่น
นู่น
ผู้จัดการ ขวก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 อยู่ในป่าพุ่น มา ไม่เก็บเอาก็ไม่เก็บมา
ไปกลับบ้านแล้ว
โอ้
ค่ำแล้ว
ขึ้นเรียบร้อยแล้ว โอ้ วันนี้ท้องฟ้าสดใสสวยงาม
สดใสที่ไหนมืดครึ้ม
ไม่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเตะ สวยค่ะ สวย ท้องฟ้าสวยนะคะวันนี้ กำลังออร่าเลย ออร่าตอนเย็น
เอาออร่าแปลว่าอะไรอยู่นะ
กำลังส่องแสงสว่างสวยงาม เก็บมาลูก เก็บมา
รู้จักออร่าด้วยยายหน่อย โอ้
เอา ก็ผิวกำลังสวยออร่าน่ะ กำลังเปล่งแสงสว่าง กำลังสวยงาม
ว่าแต่เฒ่าซื่อๆ ตัวนี้เฒ่าทำเป็นฮู้จักออร่าอยู่
ต้องเดินออกจากป่าออกจากถ้ำนะคะ
ถ้ำส่วนตัวของพี่ทองนะ ห้ามใครเข้าไปยุ่งตรงนี้เลย
นะ ถ้ำตรงนี้ก็สวย
อยู่คนเดียว พี่ทองบอกอยู่คนเดียวสบายใจ
เงียบเหงาได้บรรยากาศด้วยใช่ไหม
ไม่มีใครกวนใจ พี่ทองบอกชอบ
มีพระเทศน์อีกต่างหาก
ตกเย็นมามีพระสวดมนต์เทศนาให้ฟังอีกครับ ไป
ไปค่ะไป แล้วจะ อุ้ย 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 ดูค่ะ ดู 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 อุ้ย อุ้ย วิ่ง เวลาพ่อเขาขี่ไม่เห็นเขาตีโค้งเหลง
พ่อตกเหมือนกันนะเนาะ
อู้ เวลากระปอมน้อยขี่กับแม่นะคะ ดูเขาตีโค้งค่ะ
เขาก็เซฟพ่อของกัน
เออ ดู
ขี่เนาะ ไม่ได้อยู่ที่ช้าง
อุ้ย ดูค่ะ ดูท้องฟ้า สดใสสวยงามจริงๆ นะคะเนี่ย ถ้าได้ถ่ายรูปไว้ทำมันนี่จะสวยงามนะคะเนี่ย สวยจริงๆ
ถ่ายรูปไว้ทำอะไร
ใส่กรอบ
ฮะ
ใส่กรอบ ไม่บรรยากาศได้ด้วย มีต้นไม้ มีวิวหญ้า ท้องฟ้าสวยงาม
แล้วดูไก่มาเคลียร์บ้านคอยมุนเล่เลย
เป็นฟ้าสีครามด้วย ดูบรรยากาศดู
ครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สำเร็จไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้ด้วยในช่วงนี้ ช่วงพี่ทองตกมันนะครับ อาจจะไม่มีอะไรหวือหวาหรือว่าน่าตื่นเต้นให้พ่อแม่พี่ได้รับชม ก็คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ยังไงก็อดทนหน่อยนะครับ ในช่วงตกมันของพี่ทอง
เช้าเย็นอยู่กับช้างตกมัน
ครับผม
อยู่กับบรรยากาศเก่าๆ เดิมๆ
ไม่เป็นไร ก็ยังดีอยู่ พี่ทองยังใจดีให้เราขี่ ยังพาไปไหนมาไหนได้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สำหรับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะครับ
ทองคำยิ้มรอแล้วค่ะ
แต่ขอให้รักนานๆ ฝาก
ยิ้มให้พ่อพ่อแม่ FC
อ้อมใจด้วยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสียงด้วยลูก
บ๊ายบายครับ